สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นฝ้ายสายสมออีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายขออนุญาตนำชมตัวรถและโปรโมชั่นรถ Toyota เอทีฟ เป็นเกรดรุ่นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ขออนุญาตในการนำภาคเสียงพร้อมการชมตามคลิปเลยนะคะ สนใจติดต่อฝ้ายเหมือนเดิมค่ะ ตามเบอร์มุมคลิปเลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด แปด หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ ค่ะก่อนชมตัวรถกดไลค์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Toyota เอทีฟ รุ่น Premium Luxury ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ตัวรถภายในคลิปนะคะ เป็นสีเทาดำค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสวยงามมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบจัดเต็มค่ะ เป็นแบบไฟกลางวันนะคะ เป็นแบบ Light Guiding สวยงามมากๆนะคะ กระจังหน้ามีการจัดวางออกแบบ ให้เข้ากับตรงส่วนของ จุดที่สามารถซื้อไฟตัดหมอกติดตั้งได้นะคะ ก็คือทำให้ดูมีความพรีเมียมดั่งชื่อเขาเลยนะคะ แล้วก็การจัดวางนะคะ ขนาดใหญ่ของกระจกนะคะ แล้วก็ โลบไปกับหลังคาที่มีความลาบความสูงไม่มากของตัวรถนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตัวท็อปมีกล้องมองรอบคันค่ะลูกค้าขาเพิ่มความปลอดภัยนะคะ กล้องหนึ่งตัวก็จะฝังอยู่ในตัวกระจกมองข้างตัวรถอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เคยรอรถนานมากๆ แต่ปัจจุบันรอรถไม่นานนะคะ ล้อแม็กจากโรงงานเรียบร้อย และยิ่งเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ แม็กลายสปอร์ตสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นสีขาวมุกเพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมโปรโมชั่นมากมายอย่างที่ฝ้ายจะแจ้งในคลิปเป็นโปรโมชั่นอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าจองช่วงนี้สามารถเลือกโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้ค่ะ ทุกเคสทุกแบบทุกลูกค้า สามารถเลือกฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะใช้เงินดาวน์เหมือนกันเล็กน้อยสามารถเริ่มต้นดาวน์สามโปรได้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตัวรถมีความสวยงามค่ะ อ่า กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ สามารถเปิดตัวรถได้ทั้งสองฝั่ง โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจทั้งในฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับนะคะ ดูด้านท้ายสิคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เป็น Light Guiding แบบสวยงาม มีสัญลักษณ์ ยาริส เอทีฟ อย่างชัดเจนค่ะ ภายในห้องโดยสารสำหรับตัวท็อป Premium Luxury ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นเบาะหนังแท้สีแดงนะคะ แล้วก็ มีการจัดวางเบาะสวยงามคอนโซลจัดวางนะคะ เป็นสี Piano Black นะคะ สวยงามมาก แล้วก็ความพิเศษของเขาอะนะคะ ได้ไฟภายในห้องโดยสารปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะคะ ตามคอนโซลกลาง ด้านบนแผงประตูอะไรพวกนี้ค่ะ สวยงามมาก พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบครบครัน พวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือ ตัวกดสตาร์ทอยู่ตรงกลาง คอนโซลตรงกลางนะคะ เหนือ Air Auto ขึ้นมานะคะ ด้านล่างนะคะ จุดใต้ Air Auto เนี่ย ลูกค้าสามารถวางของได้เยอะแยะเลยค่ะ จะบอกว่ารุ่นรถมี การทำงานของการกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีความสำคัญมากๆ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ลูกค้านั่ง เอทีฟ แล้วรู้สึกสบายต่อปอดมากๆนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถบวกลบเล่นเกียร์ได้นะคะ ลูกค้าได้ลำโพงเป็น Pioneer ถึง หก ตำแหน่งสำหรับตัวท็อปเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับเครื่องเสียงเพิ่มเติมค่ะ แล้วอย่า อย่าลืมนะคะว่าความปลอดภัยของการบันทึกภาพด้านหน้ารถณปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นก็มีมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ โปรโมชั่นที่ฝ้ายจะแจ้งต่อไปนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นผ่อนพิเศษ เริ่มต้นการผ่อนที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และรุ่น เอทีฟ Premium Luxury ปัจจุบันนี้รอรถไม่นานแล้วนะคะ มาจับมาจองกันได้เลยนะคะ สามารถได้รถไวกว่าช่วงต้นปีหรือปลายปีที่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องการรอรถไม่นานแล้วค่ะ ถ้าจองตอนนี้เดือนตุลาคมสามารถใช้รถก่อนปีใหม่ ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทันแน่นอนค่ะ คอนโซลหน้าจัดวางอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมคะว่าความพรีเมียมของเขา ความเป็น luxury ของเขาเนี่ยเป็นเบาะสีแดง แดงไม่ใช่แดงจ๋า ไม่ใช่แดงแบบเลือดนก แต่เป็นสีแดงที่มีความพรีเมียม luxury นะคะ ตรงช่วงกลางของเบาะก็มีการเย็บตะเข็บเป็นข้าวหลามตัดอย่างสวยงาม แล้วตัวเบาะนะคะ มีการออกแบบด้านข้างปีบ ปลีกด้านข้างให้โอบรับกระชับลำตัวนั่งสบายๆในคู่หน้า นั่งในทางไกลก็ได้สบายๆ จะบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ของ เอทีฟ มีความประหยัดมากๆนะคะ ลูกค้าขับสบายๆได้ ยี่สิบ กิโลลิตร เกือบ ยี่สิบ กิโลลิตรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานที่ลูกค้าใช้จริงนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการความคล่องตัวไม่ว่าจะขับในเมืองขับไปต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ สบายๆและคล่องตัวมากๆเลยนะคะ ด้านนั่งแถวที่สองนั่งได้สามคนก็สบายมาก ผู้โดยสารที่อายุเยอะนะคะ หรือเด็กนะคะ ขึ้นลงง่ายสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูในแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเนี่ยเหมาะมากๆกับการที่จะนั่งเป็นลักษณะครอบครัวนะคะ นั่งสามคนนั่งสี่คนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กสองคนผู้ใหญ่สองคนนี้นั่งก็ได้สบายค่ะ เห็นเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะอืดไหมนะคะ มีแอร์แถวที่สองด้วยเห็นไหม สามารถที่จะเชื่อมต่อการชาร์จได้ใน ยู เอส บี สองจุดด้านหลัง แล้วก็เป็นแอร์แถวที่สองทำให้ไม่ร้อนหรอกค่ะ นั่งได้สบาย แล้วก็มีจุดวางแก้วในแผงประตูทั้งสองฝั่งของด้านหลังไม่ต้องไปแย่งด้านหน้าวางนะคะ นั่งสบายมาก ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ นั่งด้วยกันเป็นลักษณะครอบครัวนะคะ ด้วยความเป็นตัวท็อปเบาะแดงดูพรีเมียมมากๆนะคะ ด้านหลังเบาะข้างคนขับด้านหน้าเนี่ยก็มีจุดให้วางในส่วนของกระเป๋าเอกสารด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าดูรวมๆแล้วสวยลงตัวและมีเสน่ห์หรูหรามากๆเลยนะคะ สำหรับตัว Toyota เอทีฟ รุ่น Premium Luxury ค่ะ แล้วก็ได้พรม เอทีฟ ยาริส เอทีฟ มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ในคลิปเนี่ยเป็นสีเทาดำค่ะ ถ้าลูกค้ารับสีเทาดำราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทค่ะ แต่ฝ้ายคิดว่าสีอันไหนก็ช่าง สีอะไรก็ช่าง สวยหมดเลยค่ะ ถ้าเป็น เอทีฟ รูปทรงโฉมปัจจุบัน ทำไมรถถึงรอนาน ทำไมถึงก่อนหน้านี้ไม่มีรถส่งมอบทั่วถึงมือลูกค้าได้อย่างทันใจ ก็ดูสิคะว่าความสวยงามกับราคาตัวรถที่ไม่ถึง เจ็ดแสน และโปรโมชั่นมากมายนะคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามสวยงามมากๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมาเรียบร้อย ไม่ต้องไปติดสเกิร์ตอะไรแล้วทั้งนั้นค่ะ ไม่ต้องไปติดสปอยเลอร์อะไรแล้วทั้งนั้น พอดีมากๆสำหรับตัวรถค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทุกกรณี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกรถได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า และรอรถไม่นานค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝ้ายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องต้นฝ้ายสายสมร แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจรถ Toyota หรือ Toyota เอทีฟ Premium Luxury ในคลิปนะคะ สนใจติดต่อ แอดไลน์ ไอ ดี ฝ้ายหรือโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามฝ้ายในคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ฝ้ายในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วน แอดไลน์ฝ้ายมาถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝ้ายยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ